สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่พี่ภรณ์รับเข้ามาใหม่นะคะเพื่อนๆก็จะมีหลายตัวนะคะค่ะ ค่ะต้นแรกดูต้นแรกก่อนนะคะเพื่อนๆคือ นายจันทร์หนวดเขี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือนายนายจันทร์หนวดเขี้ยว พี่ภรณ์รับเข้ามาใหม่กะว่าจะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ที่จริงเข้ามามีสองใบนะคะเพื่อนๆค่ะมีสองใบและที่นี้เขา คือว่าเสียหายจากการขนส่งนะคะเพื่อนๆค่ะเหี่ยวไปก็เลยตัดออกนะคะเขาจะมีหน่ออยู่สองหน่อนะเพื่อนๆค่ะ มูลค่าก็สูงอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะคือรับเข้ามาสวนพี่ภรณ์ไม่มี ก็เลยรับเข้าบอนไทยเข้ามานะคะนี่คือนายจันทร์หนวดเขี้ยวจะมีใบสีแดงนะคะเพื่อนๆค่ะจะมีใบสีแดงก้านใบก็สีแดงแข็งแรงนะคะ ค่ะ นายจันทร์หนวดเขี้ยว และอีกตัวนะคะเพื่อนๆที่พี่ภรณ์รับเข้ามา นี่คือม้ากัณฐกะนะคะเพื่อนๆค่ะ ม้ากัณฐกะก็จะมีใบสีน้ำตาล ใบสีน้ำตาล ใบอ่อนนะคะค่ะ ใบอ่อนสีน้ำตาลกระดูกใบ ค่ะ เส้นกระดูกใบสีขาวๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่คือเส้นกระดูกใบ สีขาวๆนะคะ นี่คือม้ากัณฐกะนะคะเพื่อนๆค่ะก้านใบก็จะสีขาว เป็นบอนไทยเราเหมือนกันนะคะที่นักสะสมกำลัง ตามหากำลังสะสมบอนไทยอยู่นะคะ ค่ะนี่คือม้ากัณฐกะ อีกตัวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่คือนิลพัท นิลพัทนินนิลพัทนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ พี่ภรณ์ก็ได้มารับเข้ามาใหม่ๆค่ะกะว่าจะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ขยายพันธุ์แบ่งปันเพื่อนๆอีกตัวนะคะนินนิลพัทนี่สวยมากเลยนะคะ จะเป็นใบมันวาวค่ะ กระดูกใบออกสีอะไรเพื่อนๆค่ะกระดูกใบมีเส้นเนาะเส้นกระดูกใบสีเขียวๆลายใบดูชัดๆเลยเพื่อนๆจะ ลวดลายสวยงามมากนี่คือเสน่ห์ของ ของบอนไทย ถึงจะเลียนแบบแบบไหนก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นะสวยมากเลย นิลพัทนะคะเพื่อนๆกระดูกใบสีเขียว แผ่นใบก็จะออกสี สีม่วงๆใช่ไหมคะเพื่อนๆสีม่วงๆรูปใบคล้ายๆใบโพ นะคะ ก้านใบแข็งแรงสีขาว ขาวเขียวนะคะเพื่อนๆนะคะดูก้านใบของนิลพัทนะคะ เป็นลักษณะโดดเด่นแข็งแรง สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ลักษณะบอนสีนิลพัทบอนไทยเรานะคะเพื่อนๆอีกตัวค่ะเนี่ยสวยมากเลย ตัวนี้พี่ภรณ์ก็ชอบ สุครีพจัดทัพค่ะเพื่อนๆค่ะ สุครีพจัดทัพ สี่ใบ กับหนึ่งหลอดนะคะเพื่อนๆค่ะเพิ่งรับเข้ามาใหม่เหมือนกัน เป็นบอนที่สวยงามมากนะคะบอนไทยเรา เนี่ย สุครีพจัดทัพนะคะ สวย <laughs> กระดูกใบก็จะนะเห็นไหมเพื่อนๆค่ะ กระดูกใบเส้นขาวๆและแผ่นใบก็จะสีแดงก็จะมีขอบสีเขียว ลายสวยนะคะ สมชื่อ สุครีพจัดทัพ สมชื่อจริงๆเพื่อนๆ ค่ะ เป็นบอนที่นักสะสมกำลังตามหา ค่ะ ใครชอบบอนไทยรักบอนไทยก็อย่าลืมนะคะพี่ภรณ์ก็จะ ขยายพันธุ์แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ พี่ภรณ์จะมาดูพามาดู รวยล้นฟ้านี่คือบอนจีนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่คือบอนจีนรวยล้นฟ้านะ ดูกระถางที่เขาใช้นะเพื่อนๆค่ะ ดูกระถางที่เขาใช้ พี่ภรณ์เพิ่งรับเข้ามาต้นเดียว ค่ะต้นเดียวพี่ภรณ์ก็คงจะไม่ขยายพันธุ์ละค่ะ คงจะไม่ขยายพันธุ์เอามาเปรียบเทียบดูว่า บอนจีนที่นำเข้ามา จะสวยไหมค่ะ จะสวยไหม แต่พี่ภรณ์ถ้าคนชอบของไทยนะคะชอบบอนไทยนี้พี่ภรณ์ว่าก็ความแตกต่างก็จะมีเยอะค่ะ เขาจะดูคล้ายๆจะไม่แข็งแรงค่ะเขาจะอยู่กับเราดินฟ้าอากาศจะได้ไหมใช่ไหมคะคือเขาเลี้ยงในตู้เนาะเพื่อนๆค่ะคือเขาเลี้ยงในตู้เขาคล้ายๆเป็นบอนที่อวบน้ำ อวบน้ำอิ่มน้ำแต่บอนไทยเรานี้ลักษณะ ลักษณะจะแข็งแรง จะแข็งแรงมีความสวยเป็นเอกลักษณ์นะคะ ถึงเขาจะเลียนแบบแบบไหนก็ก็ไม่ได้ก็ไม่เหมือน ก็ไม่คือนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ได้ก็ไม่เหมือนก็ไม่คือ คงจะไม่มีใคร คงจะไม่มีใครเป็นนักสะสมบอนจีนนะคะเพื่อนๆค่ะ คงจะไม่มีใครเป็นนักสะสมบอนจีน <laughs> ค่ะ บอนไทยเราสวยมากนะเพื่อนๆค่ะนี่สวย ค่ะ สวยมากๆเลย ภูมิปัญญาคนไทยเรานี่เก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีมาตั้งแต่นานแล้วบอนสีสุครีพจัดทัพ นายจันทร์หนวดเขี้ยว ม้ากัณฐกะ นิลพัทเนี่ยค่ะ สวยมากนี่คือบอนสีที่พี่ภรนำเข้ามา ใหม่นะคะเพื่อนๆอีกตัว <laughs> แต่ก่อนมูลค่าไม่เท่าไหร่ ไก่สุดสงวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไก่สุดสงวนนี่ตอนยังไม่กลัดสีนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก่อนมูลค่าหลักร้อยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมา เวลาเขากัดสีก็ไม่แพ้ใครนะคะเพื่อนๆค่ะ ไก่สุดสงวน พี่ภรก็จะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์เช่นกันนะคะจะเอามาขยายพันธุ์ลำต้นแข็งแรง ก้านใบแข็งแรงค่ะ พี่ภรก็จะขยายแต่บอนไทยนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภรก็จะขยายแต่บอนไทย แบ่งปันเพื่อนๆไป สะสมบอนไทยไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ สวยนะคะไก่สุดสงวน สวนพี่ภรยามเย็น ตอนนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆลูกชายเพิ่งเพิ่งได้ <laughs> เพิ่งได้ตู้อบมาใหม่ เพิ่งย้ายลงมาแต่ก่อนอยู่ข้างบนนะคะเพิ่งย้ายลงมา กะว่าก็จะปลูกบอนกระดาษด่างลงกระถาง บอนหูช้างด่างเหลืองค่อยๆทำไปค่ะก็ถือว่ามีรั้วรอบขอบชิดเนาะ <laughs> ถือว่ามีรั้วรอบขอบชิดค่ะ สบายตาดีนะเพื่อนๆค่ะ สบายตาดีสวนพี่ภร กำลังจัด ร่มรื่นดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ร่มรื่นดี ดูรอบๆสวนพี่ภร ฮองเฮาโอ้ฮกหลงฮกหลงค่ะฮกหลงก็ยังสวยอยู่ ไซส์ที่พี่ภรจะแบ่งปันเพื่อนๆก็มีเป็นรุ่นๆนะคะ มีเป็นรุ่นๆพอได้แบ่งปันไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็พอแบ่งปันเพื่อนๆไปได้เรื่อยๆอยู่ มันก็จะแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆพี่ภรก็จะพูดเสมอว่า เราเลี้ยงบอนเราก็ต้องขยายพันธุ์บอนให้เป็นนะคะขยายพันธุ์บอนให้ได้เราก็จะได้แบ่งปันเพื่อนๆไป ค่ะ พี่ภรจะขยายแบบผ่านะคะบางครั้งก็แยกหน่อนะคะเพื่อนๆค่ะ บางครั้งก็แยกหน่ออ๋อพี่ภรจะพามาดูกวนอูที่พี่ภรแยกหน่อนะคะ เนี่ย กวนอูที่พี่ภรแยกหน่อ นี่ฮกหลงที่ขยายแบบผ่าหัวนะคะเพื่อนๆค่ะก็ทยอยทยอยขนลงมา สวยมากนะเพื่อนๆค่ะ บอนข้างบ้านเรา บอนข้างบ้านเรา สวยมาก แต่ละแต่ละวันพี่ภรณ์ก็จะเวียนวนอยู่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่ก็ฝีมือพี่ภรณ์เองเลยขยายพันธุ์ จากการผ่าหัวนะคะ ออกจาก ออกจากตู้อบใหม่ๆ พี่ภรณ์ก็มาใส่กระถางเล็กนะคะเพื่อนๆค่ะพี่ภรณ์ก็มาใส่กระถางเล็ก คอยเขาโตแบ่งปันเพื่อนๆไป นี่ก็จะมีฮองเฮา มีหงส์หยก มีฮกหลงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเลย แต่ละวัน พรุ่งนี้ห่อนะคะพรุ่งนี้ห่อส่งเพื่อนๆที่ ขอแบ่งปันพี่ภรณ์มา ค่ะ สวยน่ารักค่ะ พี่ภรณ์เบอร์ให้เพื่อนๆดูเป็น เป็นเผื่อมีแรงบันดาลใจนะคะเพื่อนๆค่ะมีแรงบันดาลใจอยากจะ สร้างรายได้เนาะสร้างรายได้สร้างรายได้เสริมในครอบครัวค่ะ ลูกหลานก็จะได้ช่วยกันเนาะค่ะ แบ่งปันเพื่อนๆ พี่ภรณ์อยากให้ทำทุกบ้านค่ะทำทุกบ้านให้มีล้นเหลือ ไม่ต้องได้รับบอนต่างประเทศเข้ามา <laughs> ใช่ไหมคะไม่ต้องได้รับบอนต่างประเทศเข้ามาของที่เขาได้รับบอนต่างประเทศเข้ามาก็เพราะว่า บอนไทยเรามีไม่เพียงพอไม่เพียงพอต่อความต้องการก็เลยรับบอนต่างประเทศเข้ามานะคะค่ะ ถ้าเราผลิต ถ้าเราผลิตเพียงพอ ช่วยกันทำนะคะมีทุกบ้านทุกบ้านก็จะได้สวยงามทุกบ้าน ความสุขชื่นแจ่มใสก็จะมีทุกบ้านแล้วก็จะได้สร้างมูลค่า ไปกันได้นะคะให้ได้เราผลิตบอนไทยบอนสีไทยส่งออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรณ์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ